ปลาเนาะโอ้ปลาน่น้นวนวลเลยทุกคนปลาน่น้นวนวลซื้อจากตลาดดูบ้านโคกงหญ่เนาะตลาดต,ตลาดเศร้าผันมาขายตลาดหมบ้านอืมนะ10ปะแนน ฝนกำลังตกเงยีงยบเงีเนาะทุกคนเนาะกินน้ำกันเด้อทุกคนบาบรรยายนะไมากินน้ำกันคนมาพกกบพ่อกระเปรนเนาะมาในเวร์สันที่ยังบัตรลสวยหนาทุกคนขอโทษขออภัยน้ำหลายๆเนาะมึอนี่กับพ้นตกมาั่งอยู่นี่กอนตกแห้งหลายใบโตใหญ่ะทุกคนแต่ว่าโอ้จะมันบรรยากาศดีขนาด เดี่วสงหลังเนี่ยบรรยากาศงานดีทุกคนเลยเป็นตาอยากมานังอ่ากล้องเฮากับบรรยากาศเันไหเห็นแต่๋ทงปลาอยู่แล้วแบนี้กล้องกับบรรยากาศนไหนทุกคนถือกระทบได้หนึ่งอยากเสียเลยอันไม่กันเดี๋ยวเขาจะไปปล่อยปลาให้ทุกคนเบินลมกันเนาะปล่อยปลานี้ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์บานหาเองมาทุกคนไป ไปกันก่อนปล่อยป่าปนินทุกคนพูดว่าว่าทุกคนทงหนึ่งเท่าไรนี่ที่บริัทสื่อทงหนึ่งทงละสิบพันกี่ถือว่าบอ่อแพงอ๋อไปทางไหนวะถือว่าบอ่อแพงนะทุกคนพอเป็นตาสื่ออยู่แต่ก็บ,บริลายบันได ถึงหยุบวอลล์อยโตบดทั้งซื้อบดสองแสนกีบโอ้โหเหยียบไปเลยอย่างเนี้ยกล่องบบอย่างดีนะโอ้ยปาไปนี้ก่อนปาไปนี้ก่อนทุกคนเลยกล่องกบอย่างดีเป็นเลยน้ำ ขึ้นแห้งน,น้ำนี่แห้งขนาดปกตินี่มันจะโบแห้งขนาดนี้เนาะขึ้นกับฝนตกตอนเหนืองสองสามเหมือนหลังก้องบบยากดีทุกคนเอยจับอยากเสียแหนะ้ากล่องกับหมว่อานนี่ถ่ายยังดีอยู่อย่างเสียหายบุด มามามวน้ากันนะทุกคนนะมือหนาปีหนามาหลิดน้ากันมากินปลาเด้อตัวใหญ่กับปล่อยเลยเนาะบมแกนเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวตัวหน่อยเลยตัวใหญ่กับปล่อยเลยกล่องเบอยอยางดีต้องขอภายนำหลาหลายไปไปเบิ่งกันเลยบอลานสีปล่อยแล้วบัณนี้ของสะพฟอนกับใหญ่บ่แล้วอ่ะ มานี่จะสิได้ปล่อยปูปล่อยปลาแล้วบานี่กล่องถึอหนามทุกคนเลยไปยิสาละยินในน้องก่อนเด้อมาเนี่ยยไว้เด้ Ừ, Thôi hãy xa lại bạn này Ồ, oh, xa lạ lại con Đây gặp bài Chị thôn yêu vô nạm này ข่ากล่องก็ใบคากปัญหาโอ้ยซือ้อแพงจะซื้อเนอะถือเต่งใน,นหนึ่งกับมุนโหลดได้ข่ากล่องนะจ๊ะบ,บริดีไปออกแพร่ลูกได้ขับคุณน้องได้อืมไปอังกดแล้วว่าเปิดแลยนะทุงต่อไป จัดการมาอีกบ่ได้ฝนตกกรับเมื่อบ่ได้ฝนยัยงตกอยู่พี่น้องปล่อยปลาแลลวแล้วมื่อนี้เรษสรเมื่อแล้วพี่น้องเลยฝนตกส่วนเต็มไปด้วยต้นพาวต้นแล้วก็มันต้น ต้นขามก็มีต้นม่วงก็มีหมักลิมัยก็มีผักทองก็มีหมักอึอก็มีต้นขามนี่หลายกว่ามูต้นขามลายกับมบอลันปุหลายที่สุดคือต้นขามพี่น้องบอลันนี่ต้นขามอันอื่นก็ธรรมดา ก็ได้หหในต้นเอียงอันนี้ต้นขามงามแล้วเรียนกันสลายามาในส่วงตน้นเสาพี่นกอกแต่งก็เต็มมาว่าในเก็บหูเก็บหมากเนาะ อตัวนี้สิเต็มเลยนะต,นตนนนางนีคือรถนยานนาบิมีพี่น้องเลยว่ามันตกแท่ตกว่าถ้าบอลันปล่อยปลาแล้วก็สิเมือกินเขาก่อนไปเซโนโต่อพี่น้องเอ,อ้ยโป้มีเสือเบียต้นใหม่ได้หลายผาผอยากผากมาให้บอลลันปลูกกระไดเดอ้อ

โดยมาปล่อยปลามือนี้ปล่อยปลาเลยสิเมื่อคนตกเราบ่ไดออกมาดำหน้าบ่อเลยจังไดดำหน้าบ่าอ๋อโดยโดยหมักถัว่วยังบ่าทันลเป็น หมอล้านในปูอับสาบหมกทั่วเรียนในคู่ขั้นคู่นี่นะทั่วลายซาลีอันเมถาวาปลูกน้ำแน่แล้วก็เจ้าของกับปูกคือกันนะมักแตงแล้วนะมักแตงไม่ร่อนในตัวนี้หอ,อมกินนะแสบแตงไม่ร่อน พี่น้องเรอเบ่งก่อนยังได้เมื่อได้ต้นเบีย้ยบมกม่วงนี่นะพี่น้องเลยมองมันจับต้นขามประเภทขามหวานเด้ออือหือสลัดสลัดนี่สลัดขี่งัวก็ขี่เก็บเนาะกบก็หลายแถวเต็มเงีย,ย,ยบๆปีนีเชือกใส่เบ็ดกบบ่ปีน ต้นหอมนี่บาอยากวันไหนเนาะทุกคนสิไดเห็นต้นเผาต้นหมองของบอลันอยู่อันนี้ต้นนี้หน่อยเนี่ยฮนต้นแมนไม่ดูไม่อนนั้นอียงว่าเขินนะไม่ดูนี่แหละคล้ายแบบไม่ดูไล่เวียดนาม ไม่กับบยะคักไปไในพีน่นนอะต้องได้จับเอาต้นหอมโอ้ลืมลืมเอาไม้มาเสียบไม่ดูต้นม่วงการอาเ็มแบยต้นม่วงเขียวขึ้นงามมีเลียนไม่ดูไม่ดูลายงามขึ้นวาสิโบง่ายง่าย,าย,ายสย ไม่ดูในสวนนี่นนพี่น้องนี่นะอยู่ในมันจะมีเทียงคือทังเทิงเทียงลุงนะหนอ่อยเทียงลุงอยู่พุ่นแหละเทียงพุ่นท้งเทิงจะมีไม่ดูไม่ดูอันสิปายซาไปกว่าปาีปาของอันพอถ่ในเ,เมทัลพอเมในเขื่อนพันมีไหวนะเลยมีเบียมีอย่างฮนะพุ่นนะยู่เทิงปุ๋กปีโบราณก็เลยขุดมาปลูกกันนะพี่น้อง นี่กน็น้ำเบ้อเลยเก้าสิบสัปีอย่ามันปุวยเดี๋ยกวก็ห้มันตายทีนั่นละ,ละบุเสียหายวันใหญ่แลกวกับบริเบิง้งมันดอกใหญ่ยยเองมาเลยขามขามหวานขามหมากใหญ่นี่ ปลูกเบิดที่เสียบไม้นี่ปลูกเบิดและหมากอันนั้นก็ยังปลูกเด้หมากเอียงว่าอันที่ว่าอัน,น่ะนะพี่น้องกบมันหว,วานแดง,ดงสก,กรปรกบาลันมาปลูกหมากเอียงว่าเริ่มแห้งเลยมันจะเป็นกบต้องต้องอ่าต้องหวานคนหักแพงอยู่เพื่อนอัน นเฮือนพี่น้องสาพรเอามาให้บรลานกินแล้วซึ้ึกว่ามันอิ่มเขามันนวดมันหลาย,ยานะแล้วก็หวานหวานเลยเอามาเอามาหวานลิลที่ซื้อนะฮะนิดเบดิดไม่ดูไายขึ้นเลยต้นคามหวานม,กมาักม่วงมักม่วงไายกบมาคามลนยลสุดที่าอานนี่มีแต่ต้นคามเนาะ อยู่เทิงกับมีต้นขามป้อตัวอยู่ขั้นคู่เนี่ยกับปูกต่ต้นผ่าเอาพี่น้องอเลยปล่อยปลาไปเลยสิบถงเหมือนเหม็นว่าสิบเศร้าถงเศร้าถงถืออยู่ประมาณเศร้าเศร้าเอสเศร้าสองถงฝันแถมหายสองถง สิบทงแสนหนึ่งเ้าทงกบสองแสนส่วนเผาก็ลั่งขึ้นเผาเตียงามใส่พุนขีใส่พุ้ยว่าชีใส่พุยพ้ยแล้วเอาขี่งว่ามาใส่ก่อนกับอันขี่แกบขี่แกบใส่หน่อยนึงเนาะมันเป็น คมห่อนแต่ว่าอาศัยว่ายา่มพ้นตกจะสืือพี่น้องจึงว่าอาศัยขี้เก็บถ้าว่ายา่มห่อนบอกเนยนำให้ใส่มันห้อนมันเจ็ดหายหากักเกิดมีการเผาใหม่ตายไวจะ่ย่มในฝนตกตลอดมันจะเป็นพุ่นไว้มันจืดดินจูบแนวพันใหม่เลยเบาะลั่นปลูกเบี้ยใบเต็ม แล้วต่มันตดนเนาะมันตดนต้นบริน้นหักเนาะผูกเพราะไหดินมันสูบลงเพราะว่ามันเป็นขุดน้องใหม่คันคู่ใหม่นะพี่น้องไงก็เอาไม่ไงก็บัวเอา,บบเอาแต่สิข่ายแต่ลำปีนี้มันตนดนใยญ่เลยสวนไีนก็บรินน้อยได้นีหนึ่งสองสามสี่ 5 6าหกเจ็ดคันคูแปดเก่าสี่สิบเอ็ดสิบสองรถทเบิดขางและใส่ขวาคนออกหน้าหลายทังเขียวงามอนซอนเขียวเหลืองเขียวมใหิบอว์มอยติโต บาลานซิเมือ่อแหละเพราะว่ออาอย่างข้างเคื่อนถากินเขากินน้ำมาโดนก็บบ่ได้เนาะบาลานซิออกไปเบียกเนาะอันนี้หน้านะพี่น้องอันนี้เป็นหน้าก่อนอัดประตูก่อน่าไรนี้มีเนื้อพันธุ์ดีๆผักาาให้ปลูกเลยเด้อขอน้ำเนี่ย สื่อบรรลายแหละสื่อไงมันเป็นอะไรแหละสื่อโอ้ตกบนหมูบนคืนเนาะอะถ่ะายธรรมศาสตร์นะพี่น้องเบิรงต้นตาลน,นะพี่น้องต้นตาลน,นี่นะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ข้างหน้าครับอาจารย์นะเป็นทุกปีนี่ก็ยังเป็นอยู่ คันว่าดูแถะเนาะแบบว่าขึ้นเก้งอะไเง้สิทำสิเอาเงินนะเพราะว่ามีคนมาขึ้นเอาพี่้องน่าจจะขายให้เนิ่นหแหละตังเทิงกับเป็นหน้าเนาะหน้าลุงเสียงขึ้นไปกันนี่เด็ต้นดูต้นนั้นนะลายต้นดูทำส,สียเอาเบี้ยมันนะ มีดตงว่วอะไรกินนี่ต้น,ตนม่วงอยู่ในก็มีดิ้นนี่ง,งามพี่นอ้องปลูกต้นข้ามต,นมต้นม่วงเ้วตีดปัญหาว่าจะเป็นหมากบอบอบอหูเนาะแต่ว่าถูกยางกับเป็นหมากบดที่เขาเจ้าที่เพิ่นเคยปลูกไว้นะอันทางเมื่อทางเมื่อบ้าน อย่างประมาณสามนลที่นี่ใบซูดก็หอดแล้วสามเลยหาบัตรลันสิเด็ปิดเดแล้วคนขอบใจที่เขามาเบิง้งมาไหลมาแชร์โอเคบ๊ายบาย